เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH เองนะครับวันนี้เราก็อยู่กับใน 24 ชั่วโมงใน Bedwars นะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาเล่น Bedwars ใน Roblox กันนะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาเล่น Bedwars ก็พูดซ้ำทำไมวะเนี่ย มาเล่นในโหมดคลาสสิกกันเลยนะเพราะว่ามันเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะ popular ที่สุดแล้วนะทุกคนอ้าวมาเราจะเล่นเป็นแบบทีมดีกว่าเพราะว่าเราเล่นคนเดียวเราไม่น่าจะรอดนะเราต้องให้เพื่อนเราแบกนะทุกคนนะประมาณนั้นนะเฮ้ยคนนี้เขาโยกยังไงวะเอ้ยเขามีการเต้นด้วยเขาเต้นยังไงวะเฮ้ยวิธีการเต้นมันเต้นยังไงกันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เหมือนว่าเราจะได้ teleport ไปที่สนามรบกันแล้วครับทุกคนวะโอ้ไปเลย มาดิมา โอเคบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นมานานแล้วก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงในการเอาชนะศัตรูได้แต่ผมเชื่อในทีมเวิร์กของเพื่อนของผมนะซึ่งเขาก็ไม่รู้จักผมหรอกแต่ผมเชื่อในทีมเวิร์กของเขานะทุกคนมาดูกันว่าผมจะได้อยู่สีไหนครับมีสีเหลืองสีเขียวแล้วก็ มีสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะทุกคนนะตอนนี้เหมือนผมจะได้อยู่สีเขียวอ่ะทุกคนเป็นสีที่ผมโปรดปรานเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะมาดูกันตรงนี้คืออะไรวะเฮ้ยตรงนี้เป็นร้านค้า มันต้องเก็บ iron ก่อนนะครับทุกคนถ้าไม่เก็บ iron เนี่ยเราจะไม่สามารถเอาแลกของได้นะครับทุกคน โอเคมาผมจะเก็บไว้ไปต่อเอา diamond นะครับผมเป็นไงสำเนียงผมเป๊ะเปล่าทุกคนเป็นไง diamond โอ้ยเกินไปละจังหวะนี้โอเคทุกคนมาเรามาแลกบล็อกกันเถอะทุกคนแรกนี่ต้องรอริงผมยังแรกเลยอะทุกคนดูดีว่าสำเนียงผมเป๊ะขนาดไหนทุกคนนะ <laughs> ไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่นะฮะมานี่เลย diamond อยู่ฝั่งนี้เหรอพี่ต่อไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเกือบตกเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าทำนะทุกคนเราต้องต่อแบบระมัดระวังนะเมื่อกี้ผมเกือบตกนะทุกคนเนื่องจากผมไม่ระมัดระวังจนเกินไปนะครับทุกคนโอเคดังนั้นทุกคนต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็การกระโดดไปเล่น Bedwars ด้วยนะเราต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนเราจะไม่ประมาทนะผมประมาทเท่ากับตายนั่นเองนะมาเหมือนเราจะได้ diamond มาแล้วนะครับทุกคน เราต้องเช็คด้วยว่าเฮ้ยตรงนี้เราต่อหรือยังวะไม่ใช่แบบกระโดดไปเลยนะเมื่อกี้ถ้าผมโดดไปนี่คือตายเลยนะทุกคนมาผมจะอัพเป็น โอ้เชี่ยเดี๋ยวมันต้องใช้ diamond เกิน2หมดเลยแต่ทำไมผมมี diamond แค่2เม็ดเองนะทุกคนยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมจะใช้เป็นบล็อกแล้วกันโอเคมาอัปเกรด ผมจะอยากอัปเกรดเป็น diamond generator ตรงนี้นะครับผมเฮ้ยมันน่าจะเป็นการ speed แบบ speed การ อันเนี้ยการผลิตเครื่องปั่นทีมเนี่ยเครื่องปั่นทีมผมไม่รู้นะว่ามันต้องอัพตรงไหนนะนี่ไงเครื่องปั่นทีม4เพชรนะทุกคนผมว่าเราต้องอัปเกรดเครื่องปั่นทีมแล้วแหละโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บ diamond อีกประมาณ2ก้อนนะผมเราก็จะได้อัปเกรดเครื่องปั่นทีมแล้วนะโอเคตรงนี้ยังไม่มีใครเนาะแปลว่าเขาโสดนะเนี่ยยังไม่มีใครเล่นได้มุกอย่างนี้นะทุกคน อย่าไปหาเล่นกับผู้สาวนะทุกคนโอเคมาโอเคโดดขึ้นไปมาเลยมันไม่มีใครไม่มีใครจะบุกสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนต้นเกมนะทุกคนถ้าเป็น late game เนี่ยเขาน่าจะบุกกันนัวเลยนะโอเคโอ้เชี่ยเหรอมันเป็นเครื่องปั่นทีมใครมันอัปเดตก่อนผมวะเฮ้ยโอ้ผมอุตส่าห์ไปเก็บ diamond มานะไม่เป็นไรถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วกันอ่ะผมจะเอาไปอัพอย่างอื่นดีกว่าเป็น ความทนทานของเกาะอ่ะความทนทานของเกาะก็ได้นะครับผมจะซื้อเกาะด้วยแหละประเด็นนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเกาะเนี่ยเราจะโดนเชือดนิ่มๆเลยนะก็คนไปเก็บ diamond นี่เขาเก็บทางไหนวะเพื่อนเราโอเก็บฝั่งนี้นะเฮ้ยมันเก็บได้2ทางนะทุกคนผมว่าเราเก็บช่วยๆกันน่าจะดีที่สุดนะเคลียร์ได้เกราะมาแล้วนะทุกคนว้าวเฮ้ยแต่ไม่เกราะผมมันใส่กับตัวนี้มันดูแปลกๆวะไม่เท่เลยฮะไม่เท่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีม red เขาทำอะไรอะทีม red แตกแล้วโอ้ยแตกไวจังเลยอะโอ้ยังไม่ได้บวกเลยนะทุกคนผมยังไม่ได้ไปบวกกับทีม red เลยทำไมเตียงเขาแตกไวจังวะโอเคไปดีกว่าผมกลัวว่าเขาจะมาบุกสีของเรานะเพราะว่าสีของเรานี่ดูต่อทางนี่ต่อทางตรงเลยนะถ้าเขามาบุกนี่ก็คือไม่รอดนะทุกคนนะโอ้ยใครมันกระโดดตรงนั้นวะเฮ้ยหรือเขาอาจจะตายก็ได้นะคนที่ลอยอยู่บนฟ้าตรงนั้นนะทุกคนดังนั้นผมจะอัปเกรดอะไรดีความเร็วในการทำลาย Diamond Generator อ๋อผมอยากได้เป็นเครื่องปั่นทีมมากกว่านะเขาบอกว่า we gonna อะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะผมอัปเดตตรงนี้แล้วกันเป็นอาวุธเนาะบอกว่าโอเค อะไรเนี่ย เขาพูดอะไรกันวะผมไม่รู้ด้วยนะเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วกันมาผมมาอัปเกรดเป็นดาบ ดาบเป็นดาบ stone นะ stone ดาบนะ stone sword นะทุกคน โอเคมา ชุดเกราะโอ้ชุดเกราะยังไม่ได้ว่ะธนูต้อง40เลยนะผมว่าไปเก็บ diamond มาดีกว่านะทุกคน diamond นี่ก็จำเป็นนะผมว่า ไปเก็บ diamond มาอีกดีกว่าเอามาไว้อัปเกรดเครื่องปั่นทีมนะเพราะว่ามันจะได้ปั่นเร็วขึ้นเราจะได้แบบได้แบบของเร็วขึ้นนะประมาณนั้นเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตนเองเฮ้ยเราควรทำอุ้ยตกใจหมดเลยเพื่อนนายมาอย่างนี้เราก็ตกใจนะเฮ้ยนายจะต่อไปจริงๆเหรอนายจะไปบุกเขาจริงๆเหรอ drop โอเค I drop it ให้มึงแล้วกันอ่ะ please โอเคโอเคครับผม drop ให้คุณเอาไปทำอะไรก็เรื่องของคนแต่ผมจะไปอัพเครื่องปั่นทีมแต่ไม่ นายให้เรา drop ไปนายจะเอาไปทำอะไรอ่ะฮึผมอยากรู้ตรงนี้แหละนายจะเอาไปทำอะไรวะthanks oh shit นึกว่าศัตรูนายก็อย่าเอาไปทำเรื่องไร้สาระแล้วกันทำให้มันมีประโยชน์ต่อทีมนะไม่ใช่แบบเอาประโยชน์ส่วนตนอย่างนี้ไม่ดีนะนายจำไว้เมื่อกี้ดาบเหล็กครับทุกคนเอาเป็นธนูนะอุ้ยอยากได้หน้าไม้ว่ะ7อัญมณีเลยทุกคนถือว่าเยอะนะเนี่ยของขุดต้องเอาเป็น stone แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเราเริ่มใกล้ๆถึงจะ late game แล้วนะตอนนี้เราเข้าเกมมาถึง5นาทีแล้วทีเดียวนะทุกคนเราก็ต้องรีบๆรีบๆแล้วตอนนี้ ก็เพื่อนเหมือนเพื่อนเราจะตายบ่อย เพื่อนเราจะตายเยอะอยู่นะ แต่เครื่องปั่นทีมมัน2แล้วเว้ย เฮ้ยทุกคน we need to do it พวกเราต้องการทำมัน they are gonna come เฮ้ยพวกมันกำลังจะมา โอเค งั้น เตรียมอุปกรณ์ไว้เลยในการสอยนะทุกคน ผมนี่บอกเลยเป็นมือ sniper ที่แม่นที่สุดในโลกนะไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่นะทุกคน iron เกราะนี่ต้องใช้120เลย เอาไว้ซื้อบล็อกก่อนนะครับทุกคน มาซื้อบล็อกก่อน ลูกธนูก็ใช้ไม่เยอะมากนะครับเครื่องปั่นทีมตอนนี้เลเวล2อยู่เลยเป็นเลเวล3ตั้ง12เพชรเนี่ยไม่เป็นไรแล้วกัน เราน่าจะได้อยู่นะผมเพราะว่ามันก็ปั่นไวอยู่นะ ผมขอประมาณ120พอนะผมจะเอาไปอัพเกาะแล้วก็จะไปหาเก็บเพชรเก็บ พวกอัญมณีนะมาทำประโยชน์ให้กับทีมนะทุกคนผมจะได้มีประโยชน์ให้กับทีมสักทีนะโอเค เมื่อกี้ผมก็มีประโยชน์ให้กับทีมแล้วนะเห็นอย่างนี้ผมก็มีประโยชน์นะทุกคนนะผมไป ให้ diamond กับเพื่อนนะทุกคนเฮ้ยเกมนี้สามารถเปิดไมค์ได้ด้วยผมอยากรู้เหมือนกันว่าเปิดไปแล้วมันจะได้อะไรวะมันจะมีคนตอบผมไหมนะ เฮ้ยตรงนั้นเป็น diamond เป็นชุดเกราะ diamond ครับทุกคน เฮ้ยเขาเล็งฝั่งนี้แล้ว เฮ้ยโดนไปหนึ่ง เฮ้ยโดนไปสอง มาดีมาดีมาดีเฮ้ย come on baby ให้คุกกี้ทำนายกันโอริซูกิวิ่งกลับอย่างนี้เอาตกไปหนึ่งครับทุกคน เขากระโดดทำอะไรวะนั่น ยิงไม่โดน โอ้ไม่โดนเฉย ไม่เป็นไรมาเรามาเตรียมตัว กับการถูกโจมตีกันเถอะทุกคน นะเก็บไป ของพวกนี้ก็มีประโยชน์เฮ้ยทำไมมันขึ้นเลือดร้อยอย่างนี้อ๋อมันเลือดผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ตอนนี้เราเหลือแค่2ทีมนะทุกคนเหลือสีเขียวกับสีน้ำเงิน ไม่รู้ว่าสีน้ำเงินเขาจะบุกตอนนี้หรือเปล่าแต่เกาะเขาน่าจะแข็งแกร่งกว่าพวกเราแน่นอนตอนนี้เขามีเกาะ diamond นะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่มีทีมผมก็ไม่น่าจะมีนะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูเพื่อนเราก่อนดีกว่าเฮ้ยไกลๆตรงนู้น มันจะเกิดการปะทะขึ้น ระหว่างสีของผมกับสีน้ำเงินนะ น่าจะเกิดการปะทะขึ้นครับทุกคน ผมต้องยิงคอยสนับสนุนบอกเลยว่า sniper ของผมนี่แม่นจริงๆ sniper ทำมือ โอเคยิงไปเฮ้ยลูกกระสุนหมดหมดไวจังวะ เฮ้ย อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร Bait Alm ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ดาบอันอื่นใช้ไม่ได้เลยว่ะ มันไม่ได้ใช้ diamond นะครับทุกคน มันใช้อัญมณีนะ เดี๋ยวอัญมณีก็ บวกอันนี้แล้วกัน spawn diamond แล้วกัน โอเคมันน่าจะเป็นการอัตราการ spawn diamond ของ ตรงเครื่องปั่นทีมนะครับทุกคน มันก็จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อทีมมากยิ่งขึ้นนะทุกคนถือว่าเราได้ทำประโยชน์ต่อทีมแล้วนะ เดี๋ยวนะ มันว่ามันจะให้อัพอีกโอเคอัพไป ไม่ต้องการ6เฮ้ย blue team มาแล้ว มาดิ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 ก็มาดิครับฮุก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 มาดิมาดิ ยิงยิง ยิง ยิงยิงยิง ยิงตายไปสวยเพื่อนยาฮู Let's go dude nice สวยครับทุกคน บอกเลยไม่มีใครมาทำร้ายพวกเราได้ อีกต่อไป พวกเรานั้นคือนักรบ ทุกคนคือนักรบ พวกเราต้องช่วยเหลือกันป้องกันเตียงนอนของเราแสนอันมีคุณค่าทางกายและจิตใจนะ เฮ้ยตรงนั้นเขาจะเก็บอัญมณีอีกแล้วมันเก็บบ่อยจังวะเพื่อนเรายังไม่ เห็นเก็บเลยหรือไปเก็บแต่ผมไม่เห็นวะ ยิงยิงยิงไป diamond เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับทุกคน เราน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ ก็ได้ใช้พวกอัพพวกนี้อยู่แต่มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ละตอนนี้เพราะว่ามัน late game แล้วทุกคน โอเค ดาบ iron ตอนนี้ผมมีดาบ iron อยู่แล้วหรือเปล่า ผมน่าจะมีอยู่แล้วนะ ลูกธนูแล้วกัน เป็นขวาน ขวานนี่ damage มันน่าจะแรงกว่านะ หรือเปล่า มันน่าจะแรงกว่าแหละ <laughs> แต่มันทำอะไรได้หรือเปล่าตอนเป็นขวานของเกมนี้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคมาอัพ pickaxe อีกซื้อเรียบร้อยแล้ว ไม่พออีก10อันนะครับผมดูที่ว่าดาบมันจะอัพขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า ซื้อเรียบร้อยแล้วโอเค โอเคถือว่า โอเคโอเคโอเค ไม่มีอะไรซื้อแล้วครับทุกคน มีแค่ลูกธนูนะ เอาสิใครจะมาสู้กับพี่น้องมาเลย ยิงแบบมั่วๆสไตล์มั่วๆบอกเลยถ้าโดนนี่มีฮามีเฮเลยนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน diamond มัน drop เยอะหรือเปล่า เราจะได้เอามาอัพนะผมมันยังอัพได้อีกนะ ถ้าอัพเครื่องปั่นทีมนี่ก็โอเคประมาณ12เพชรนะเดี๋ยวเราจะรอนะ เราจะรอตรงนี้นะเพื่อน เพื่อนช่วยป้องกันฐานด้วยเฮ้ยใครอยู่บนฟ้าใครอยู่บนตรงนั้นวะ ยิง เฮ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยมันมีคนบุกเว้ยเพื่อน สีมันบุกแล้วเพื่อน รีบช่วยกันเร็ว ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุกบุกมันบุกมันบุกมันบุก เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วมันนัวแล้วทุกคน สวยเพื่อนสวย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เฮ้ยมาดิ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 เอาเพื่อนนี่หว่าโอ้โหทำไมชื่อมันขึ้นสีม่วงเอ้ยสีน้ำเงินวะเมื่อกี้โหตกใจหมดเลยเพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก โอเค อัพ damage ไปครับทุกคนบอกเลยถ้าเรา damage เยอะเนี่ยเราต้องปกป้องฐานเราได้อย่างแน่นอน แน่นอนนะ ระเบิด TNT ครับ เฮ้ยผมเอาไปยัดบ้านมันเลยไหม เอาไปยัดบ้านมันเลยไหมทุกคน เรามาลองใช้สักอันไหม สักอันหนึ่งไหม เฮ้ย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  โอ้โอ้อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวนะ สร้างครับผมสร้างที่กันไว้ ไม่รู้ว่าจะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย อุ้ยเพชรเลยเหรอตกไปแล้วครับทุกคน โอ้มันอ้อมมาฝั่งนี้ โอ้ว่าแล้ว เคยมี emerald ดับว่ะ emerald มีเท่าไหร่ มีอันเดียวเอง มาดิมาดิ ก็มาดิครับฮุกฮุกโดนไหม ไม่โดนเว้ย ยิงไปก่อนครับ จังหวะนี้เฮ้ยตรงนี้มี emerald อีกหนึ่งอัน โอเค มา อัพการทำลายล้างได้โอเค ผมจะซื้ออะไรวะ น่าจะเป็นกับดักนี่แหละ trap ดีกว่าครับทุกคนเราเก็บเงินซื้อ trap ดีกว่าเพราะว่ามันทุยมันน่าจะมีประโยชน์อยู่นะ มันจะมีประโยชน์ในการเวลาเราโดนบุกเนี่ยเราก็จะสามารถ ชะลอการบุกได้นะโดยการวาง trap นะทุกคนนะ มา เราจอวาง trap อยู่แล้วนะโอเคเอามาสัก2อันพอนะ เพราะว่า เราจะแย่ง iron เพื่อนมากเกินไปนะ มา ขวานผมไม่ได้ใช้ขวานว่ะ เอา diamond มาดูเล่นแล้วกัน7นะเอามาวางตรงนี้ โอเค วางตรงนี้โอเค ประมาณนี้นะ ยิงไปมั่วๆเผื่อโดน มาวางกันไว้ครับทุกคน ไปขุดขุดขุดก่อน โอเค มาแล้วมันมาแล้วเว้ยเพื่อนมันมาแล้วชุดเพชรเว้ย ข้ามมาดีข้ามมาดีมีกับดักนะ อุ้ยอุ้ย อ้าวโดนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยแปะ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  ลุมลุมลุมอุ้ยดาบมันที่ยังวะอุ้ยโหผมบินเลยเฮ้ย เฮ้ยผมหายไปเลย เฮ้ย ดาบมันแรงจังวะ โอเคมันตายแล้วนั่นไงนั่นไงมันบินอยู่มันบินอยู่ อุ้ยทำไมมันบินได้วะ เฮ้ย เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว ยิงยิงยิง ตีตีตีมาดิมาดิมาดิเข้ามาดิครับฮุกฮุกฮุกแงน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 อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงตายตายหนึ่งครับ ตายสองสวยสวย ข้างบนข้างบนยิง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  ยิงมาดิมาดิ ยิงโดนไปอีก โดนไปอีกหนึ่งดอก เฮ้ยเฮ้ยมาดิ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 ขอเพชรเหรอขอเพชรเหรอขอเพชรเหรอดาบเทพเหรอดาบเทพเหรอดาบเทพโดนดาบไม้นะโดนดาบไม้นะ เอาโดน ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่านะครับทุกคน ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่าไม่รู้ว่าตายหรือไม่นะตอนนี้ เดือดมากครับทุกคน โอเค ดาบสโตก่อนแล้วกัน เขาเตรียมตัวการบุก เราแล้วนะเราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอครับทุกคน เอามาสักเอามาสัก70นะ เราจะทำเป็นดาบเหล็กนะทุกคน เพื่อที่เราจะได้ตีแรงขึ้นนะ โอเคตอนนี้เก็บไปก่อน ตอนนี้มี emerald อยู่4นะ โอ้โหหน้าไม้ต้องใช้7เลยเหรอ ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมอยากได้หน้าไม้มากกว่านะผมมันแม่นกว่า นะครับผมรู้สึกว่ามันแม่นกว่านะ โอเครอ มันบุกอีกรอบนะผมรอบนี้ผมไม่ปล่อยให้มัน ลอยนวลแน่นอนเราจะฆ่ามันแล้วก็กลับไปที่ฐานมันเพื่อที่จะไปทำลายฐานมันนะนี่คือสูตรของเรานะ โอเคโอเค เดี๋ยวรอสักครู่รอจะกู้นะครับทุกคนตอนนี้เหมือน emerald มันจะสามารถผลิตเองได้แล้วนะ จากตรงนี้นะครับทุกคน คือมันเป็นขั้น3แล้วนะตอนนี้เรามี6อันนะผมต้องการ8อันเพื่อที่จะทำเป็นเกาะนะเป็นเกาะเพชรนะทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่นะผม <laughs> ไม่ใช่ก็ต้องใช่ นะครับทำไมดาบมันเท่จังวะไอตัวนั้นนะทุกคนดาบแบบโอ้โหโคตรเท่เลยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาโจมตีแล้วทุกคน เฮ้ยโอ้ยเชี่ยดอระเบิด โอ้เชี่ยอะ โอ้เชี่ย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 โอ้โหเรียบร้อยครับผมตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมารีบรีบรีบเกิดครับทุกคนศึกครั้งนี้เราจะไม่ยอมแพ้เป็นอันขาด โอ้เชี่ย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  มาดิมาดิโอ้โหไปแล้วไปหวันอีกแล้วรอบหนึ่งนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายเตียงนอนของเราได้หรือไม่นะตอนนี้จังหวะนี้เหมือนเตียงนอนเราจะแบบ ซูเปอร์ ความป้องกันระดับสูง <laughs> ดูสิเพื่อนเราแบบก่อไว้สูงมากนะ มาดิมาดิมาดิไม่เสียดายเว้ยโอ้ยชีวิตโอ้ชีวิตฉันไม่เสียดายแล้ว <laughs> โอ้โหเสียสละเพื่อทีมเพื่อเสียสละเพื่อทีมนะทุกคนเราต้องรู้จักการเสียสละเพื่อทีมนะครับทุกคน เฮ้ยมาดิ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 ปิ้ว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 มาดิมาดิมาดิก็มาดิครับฮุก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 งั้นงั้นนะมาเลยมาเลย พี่ไม่กลัวหรอกน้องเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ซื้อธนูก่อน พี่ซื้อของใช้ก่อน นะ น้องจะได้รู้ว่าการตายนั้นมันเป็นยังไงนะมันไม่สนุกหรอกนะโอเค เดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้ ต้องการ ไอรอเป็นอย่างมาก เพราะว่าผมต้องตอนนี้เกาะผมอะไรเกาะผมอันนี้เกาะผมปกติ ตอนนี้เราสามารถผลิต emerald ได้แล้วนะแต่เราผลิตยังไม่พอที่จะทำเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่า เกาะเพชรนะต้อง8นะผมต้องใช้8ถ้าเราทำเกาะเนี่ยมันไม่หายนะแต่ถ้าเฮ้ย ใครมาอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยเพื่อนจัดการมัน เดี๋ยว นะเฮ้ยมันเอาอ่ะ เฮ้ยลูกไฟมา75เลยนะเราฟาร์มเอาลูกไฟแล้วกันเอาไว้ยิงมันนะ ผมว่าเป็นอะไรที่ความคิดที่ดีนะสำหรับการทำลูกไฟนะทุกคน ผมเก็บรอซื้อเป็นเกราะเพชรดีกว่านะถ้าเป็นดาบเพชรเนี่ยเวลามันตายแล้วมันตกนะทุกคน โอเคโอเค มา เริ่ม ฉลาดขึ้นแล้วนะผม IQ 8 ล้านแล้วตอนนี้ มาอีกอันเดียวครับผมอีกเม็ดนึงนะอัญมณีอีกเม็ดนึงเราจะได้เกราะเพชรแล้วทุกคน เพื่อนเราทำเกราะป้องกันทำฐานได้ค่อนข้างที่จะโอ้สุดยอด very good มากนะเพื่อนโอเคได้8แล้วครับ ซื้ออัญมณีได้เกราะมาแล้วเจ้า มาสิจ้านายจ้ามาสิจ้านายจ้าอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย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  อุ้ยมาดิมาดิมาดิโอ้บินไปอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันโจมตีโหดจังวะพวกนี้นะพวกนี้มันเอาเรื่องนะทุกคนไอ้พวกนี้มันเอาเรื่องนะมันไม่ขุดเตียงเราด้วยนะมันจะฆ่าอย่างเดียวนะทุกคน มาดิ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 โอ้มาดิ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 เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยไปอีกแล้วเฮ้ยบินไปอีกแล้วเฮ้ยทำไมมันเฟี้ยวมันโหดจังวะไอ้ตัวนี้ เฮ้ยทีมนี้มันโหดจริงครับทุกคน โอ้มัน เลี้ยงไว้เราไว้ดูเล่นไหมเนี่ย ฮะ ฉันขอถามจักคำเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว โอ้โห สู้ไม่ได้เลยเว้ย นี่ไงบินตีบินตีบินตีไงเป็นไงเป็นไง เป็นการไหลที่ค่อนข้างที่จะโหดอุ้ยตัวนี้มันเกาะ emerald เหรอมันเฟี้ยวเหรอน้องน้องเฟี้ยวพี่ยอมน้องถ้าน้องเฟี้ยวพี่ก็ยอมนะพี่ไม่ขัดน้องหรอกนะ เฮ้ยมันตึงจังวะ ยิ่งเล่นไม่เป็นอยู่มันตึงจังวะฮะอาจารย์แดงอาจารย์แดงอาจารย์แดงว่าไงอ๋ออาจารย์แดงตายแล้วทุกคน มาเดี๋ยวมาโอ้โหโดนลุมเรียบร้อยครับผมแพ้ครับ ใครจะไปสู้ไหววะโอ้โหเกาะ emerald ดาบ emerald นะทุกคนสู้ไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะโอ้ยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ